ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับมื้อนี้นะครับแอดก็ได้มีโอกาสมาตัดผมแล้วก็มา พอกับช่างตัดผมบังเอิญนะครับเพิ่นมีสูตรเด็ดนะครับ เพิ่นมีสูตรเด็ดมีตัวเลขแนวทางดีๆนะครับก็เลยได้ขอสูตร ขอตัวเลขแนวทางกับช่างเพิ่นนะครับ
ไอ้บลูทูธบ่บลูทูธบ่
โอ้
มีสูตรเดือนดับเดือนเต็ม
เข้ามาตั้งแต่ 29
มีสูตรเดือนดับเดือนเต็มซื้อในเดือนเต็ม
29 มาเพิ่งจะหลุด 2 งวดนะครับ
อันใดที่บ่เป็นถือวันศีลเดือนวันพากะให้เบิ่งอีกมันมี3สูตรครับในหั่น
โอ้ครับผม
ให้ใส่สูตรเบิ่งสูตรให้เบิ่งสูตรเดียว
โอ้น่าจะมาทางเดียวกันกับสูตรของผมเลย เดี๋ยวผมจะเอาจากในโทรศัพท์เครื่องนั้นมาให้เบิ่งอีกรอบนึง
มันคือเดียวกันบ่
นะครับ
มันมาเดียวข้างเดียวกันบ่
ทางเดียวกันทางเดียวกันเพราะว่าตัวหนังสือก็คล้ายกัน เดี๋ยวนะครับ แต่ว่าของผมจะบ่มีเบิดทุกสูตร จะบ่เต็มเบิดทุกสูตร
สูตรประจำวันก็มีครับแต่ว่ามัน
มาคล้ายกัน
สอบสูตรประจำวันบ่เห็น
น่าจะมาจากทางอาจารย์เดียวกันซะอยู่นี่
นิสัย อ่า
แต่ว่าของผมจะบ่เต็มเบิดทุกสูตร
สูตรเดือนดับสูตรเดือนเต็ม
แม่นๆนี่
สูตรธรรมดา ที่มันสูตรเดียวกัน
<laughs> สูตรใกล้เคียงกันอยู่แหม
คือกันบ่คือกันบ่
บ่แม่นอันเดียวกันเบิดบ่เดี๋ยวผมสิเบิ่งกัน
จะเบิ่งดีๆแต่กันนะ
เปิดให้เบิ่งไหม
เบิ่งเทียบกันเทียบกันมันเป็นไงคือกันบ่เจ้าเบิ่งนะต้องกันเลยกับของเจ้านะ
เอาเปิดเบิ่งเอาไหม เปิดให้ไหมนะครับ
มันบ่ได้โดดเนี่ย15วินาที เด้ คือกันบ่เอาคือกันบ่ คือกันบ่
มี2มี4มี6มี9มี5มี0
วันถือช่องเดียวกันบ่
วันจันทร์ โอ้คล้ายกันดิเด้
คล้ายกันบ่ บ่คล้ายๆกันบ่ใกล้ๆกันมันบ่
โอ้ย ว่ามันออกมาจากหม่องเดียวกัน
คล้ายๆกัน
ครับเพราะว่ามีหลักเลขคือกันเดือนขึ้นเดือนแฮมคือกัน
ว่าสิตรงกันบ่นะมัน นั่นก็เป็นแต่ว่าสูตรเลขบ่คือกัน
แม่นสูตรเลขจะมีเพี้ยนกันอยู่น้อยหนึ่ง
คล้าย เคลื่อนกันหน่อย
บางช่วงจะมีเพี้ยนกันคือว่า เดือนขึ้นเดือนเต็ม
เดือนที่เดือนเต็มเดือนธรรมดา
ข้างแรม โอ
ทางแรกมันขาแรงขาครับ
้เดือนดับ
ทางแรกมันเดือนดับหมดแล้วแล้วก็เดือนดับ
คือกัน
แต่ว่าสูตรเลขใกล้ๆกัน
แม่นแต่ว่าอันนั้นจะชัดเจนกว่าอันนี้บ่ชัดปานใด
เอามันเบลอ
อันนี้จะเบลอกว่า
อันนี้อยากภาพก็อยาก
อันนั้นภาพชัดอยู่ดิ
หาย ภาพชัดอยู่ตัว
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายไว้นำนะครับเอาไปเปรียบเทียบกัน เอาคือคล้ายๆกันอยู่เว้ย
เอา
สงสัยจะมาแต่ทั้งเดียวกันเพราะว่าหลักเลขเข้ากันเบิดไหม
คล้ายๆกันสูตรเลขเดียวกันแต่ว่าเลขบ่คือกัน
แต่ว่าอันนึงเป็นตัวพิมพ์ของผมเป็นตัวเขียน
ก็เลขใกล้กันบ่ ตัวเขียนที่อ๋อ
แม่นครับ
เดี๋ยวเขาอยากเจ้าบลูทูธเอาซะเนาะ ไปสิไทยสัตว์ถ่ายรูปมันก็สิบ่ชัดจังได๋มันขนาดเขาเร่งเต็มที่ได้แสงไฟน่ะมันยังได้ซ้ำนั่นนึง จนจำแล้วแสงไฟ มันก็โทรศัพท์สิตายแล้ว
อืม ตั้งได้ซ้ำนี้ติ
โทรศัพท์ มันสิตายแล้วโทรศัพท์ก็ได้
อะไรนะ ดับอีกแล้ว
กดรถ
ส่งทางบลูทูธให้ผมได้ปะส่งทางเฟซก็ได้ ส่งทางเฟซก็ได้
เฟซบ่ได้เป็นเพื่อนกันบ่ได้เป็นบ่ได้ เจ้าได้บ่เมสเซนเจอร์เจ้าชื่อว่าจั่งใด
ทองใส
แอด 8ต้องเอาเบิ่งสี่เหลี่ยมนี่แล้ว456สินะ
วันจันทร์42ออกแล้ว
เออว่าเอา456สินะสามตัว
3 ตัว 456
เออสามตัวกับ769นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
769เนาะ
เออเขามักได้ไหน
อ๋อ769กับ456นะครับ
เออประมาณนี้เขามักนี่แหละ
ครับผม
แต่สิออกก็ได้บอกก็บ่รู้
769กับ 456เนาะ
เอาเป็นแนวทางครับแนวทางครับ
ก็เป็นแนวทางครับ 456 769นะครับ
เอาสูตรไปสูตรมันครับพิจารณาเอาครับ
ครับผม ครับ มักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะครับ สำหรับช่างตัดผมเพิ่นนะครับในช่างเพิ่นมัก 465 บ่
แม่นครับแม่นครับ ที่หาครับประมาณตัวครับ เรียนกัน เรียนกันเขาจะเป็นแฟนเก่า
ครับสำหรับ 2 ตัวนะครับก็ให้ตัดเอาในนี้เลยนะครับ
เอารถมาจับเอาแล้วครับ
ตัดเอาในนี้เลย
ตามสบายครับ
ครับ สูตรของเพิ่นลองมึงได้ครับเด้อในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นี่นะครับ 465 769 นะครับ
ครับ
ส่วน
ปรัชญาเลขครับปรัชญาเลขเราฟังครับ ได้ยายามเสียยาหลาบครับ
โอ้
<laughs> ปรัชญาเลข
ครับผม ได้ยามบ่ได้ยาหลับติ
ได้ยายามครับเสียยาหลาบครับปรัชญาเลขครับ
อ๋อครับผม
สักวันหนึ่ง
เนาะ
ต้องเป็นของเราครับ
ครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์มีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด
ของบ่มีหักครับ
ทุกเซียนทุกสำนักนะครับ
ของบ่มีหักครับ
ครับผม
เล่นเพื่อความสนุกครับอย่าเล่นหลาย
ครับผม มาชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ
ครับ บ่แน่นอนนะครับของบ่มีหักคือว่านะ
ขอบคุณนายช่างหลายๆนะครับที่ให้แนวทางนะครับเนาะ
เป็นยังครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ตามสบายครับ
ครับผม ครับสำหรับแนวทางของนายช่างเพิ่นนะครับก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจสำหรับแนวทางของนายช่างตัดผมนะครับ ซึ่งเพิ่นก็บอกว่าเขามาหลายงวดแล้วนะครับ ตั้งแต่สองเก่ามานะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่จัดหลายเพิ่นก็บ่ ซื้อหลายเนาะครับเนาะก็ได้เทื่อละใบสองใบนะครับเพิ่นก็ บอกว่าซื้อพอได้ลุ้นนำเพิ่นนะครับ ซึ่งเพิ่นก็เพิ่งจะบอกแอดเป็นครั้งแรกนะครับ ออกบอกแอดเป็นคนแรก เพราะเพิ่นก็บ่กล้าจะบอกเพราะว่าย่านว่าบ่ถูกเดี๋ยวคนจะต้องจะตีนะครับ นายช่างเพิ่นก็วางซั่น นะครับ แล้วแอด ขอเพิ่นว่าถูกบ่ถูก ก็บ่ได้ว่านะครับ เพิ่นก็เลย ให้เนาะครับเนาะสำหรับสูตรนี้นะครับเพิ่นก็เลยว่าให้เอาไปลองเป็นแนวทางเบิ่งนะครับ เพื่อโชคประมาณคันบ่โชคบ่มันก็อย่าว่ากันนะครับ เพิ่นก็ บอกวางซั่นเนาะครับเนาะ เพิ่นจึงได้ให้แอดมานะครับสำหรับสูตรนี้ นะครับก็เพิ่งหลุด2งวดนะครับเพิ่น เบิ่งมาแล้วเพิ่นทดลองมาแล้วนะครับเพิ่งจะหลุด2งวดนี้นะครับ แต่ว่าก็มาลุ้นว่าในงวดนี้จะเข้าบ่นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาสาเหตุที่หลุดนะครับ ก็คือเพิ่นจับ บ่หมดทุกตัวนะครับ ก็เลยหลุดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาจับไม่หมดทุกตัวเลยหลุดสำหรับสูตรนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าจะหลายตัวแน่นะครับ ก็คือจะ10กว่าตัวบ้างนะครับ จับ10กว่าตัว จะเข้าบนเข้าล่าง จะเข้า2ตัวนะครับ บางครั้งก็จะเข้า3ตัวเลยนะครับ เพิ่น ก็บอกว่างวดนี้ลองจับลองเบิ้งนะครับ สำหรับสูตรนี้ แล้วเพิ่นก็จับให้ ก็มี3ตัว2หางนะครับ3ตัว2หางในงวดนี้นะครับ465นะครับ465กับ769นะครับ465กับ769แล้วก็ลองไปตัดเลน2ตัวแล้วก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ เพื่อถูกเพื่อใดก็พอได้ใส่ได้สอยเนาะครับเนาะ ก็มาลุ้นกันเบิ้งนะครับ สำหรับแนวทางสูตรของช่างตัดผมนะครับ เพิ่งจะบอก เป็น แอดเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นคนแรกเลยนะครับ เพิ่นบอกว่าจั่งซั่นนะครับเนาะพอเพิ่นได้สูตรลับนี้มาเพิ่นก็บ่อยากบอกผู้ใดย่านว่าบ่ถูกสิต้องตีเพิ่นนะครับ แต่เพิ่นมาวิเคราะห์แล้วก็ถูกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ เทื่อละใบสองใบนะครับสลากกินแบ่งก็ดีนะครับ เพิ่นบอก ก็เลยว่าน่าลุ้นน่าเอาไปลองนะครับ เพิ่นก็เลยให้มานะครับ น่าลุ้นน่าลองว่าท่านเพิ่นว่า งวดนี้ ก็ขอให้เขาเต็มๆนะครับเพิ่นก็บอกว่าน่าจะเข้านะครับเพราะว่า หลุดมาแค่2งวดนะครับแต่ก่อนเขามาอยู่เรื่อยๆนะครับ สาเหตุที่ บ่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นจับแค่4หางนะครับก็เลยหลุดไป นะครับเนาะ ถ้าจับ8หางขึ้นไปนี่มีโอกาสเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ8หางขึ้นไปนะครับเพิ่นบอกว่ามีโอกาสเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้ว เพิ่นก็เน้นย้ำก่อนที่จะออกมาเพิ่นก็บอกว่า จับให้ได้10กว่าตัวขึ้นไป10กว่าตัวถึง20ตัวนะครับมีโอกาสเข้าบนเข้าล่างนะครับ แล้วเพิ่นก็บอกว่า ได้ ยะยามนะครับบ่ได้ยะหลาบนะครับเพิ่นบอกวางสั่นเนาะครับเนาะ สูตรนี้มีเปอร์เซ็นต์นะครับมีโอกาส จะมีโอกาสหรือว่าบ่มีจังใดกะมา พิสูจน์กันในงวดนี้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะขออำลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆจากทางช่องทองใสพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับผม